ตื่นเต้นมาก เป็นงวดที่โคตร เป็นงวดที่ตื่นเต้นมาก สวัสดี สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูนะคะ เป็นงวดที่ตื่นเต้นนะคะ มากๆ
แต่แมวนั่งอยู่
จริงป่ะ แล้ว
แต่แมวนั่งเฝ้าอยู่ไม่มีใคร แต่แมวบอกได้ยินเหมือนกัน
เอาโทรศัพท์มา เอาอื่นไปดูก่อนได้ป่ะ อันนี้คือเครื่อง เอาเครื่องงานนะ สวัสดีสี่หมื่นค่ะ
ค้นพบเวเฟอร์กรอบใหม่ สอดไส้ครีมนมและโกโก้ Kinder Happy Hippo
ไม่สมัครพรีเมียม ไอ ดี แหละดูออก งวดนี้จะเป็นงวดที่กู้ชื่อเสียงกลับคืนมานะคะ ให้กับปู่ ด้านหลังจะเป็นปู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยเห็นปู่เลยนะคะ สามารถขอพรได้เลยนะคะ อันนี้เป็นปู่องค์นี้หนึ่งจะขอพรกับท่านตลอดตลอดทุกงวดนะคะ แทบทุกงวดก็คือทุกองค์เนี่ยแหละค่ะนะคะ ปู่นะคะ แล้วก็เป็นขันของครูลิต้านะคะ มอบให้มา สวัสดีหนึ่งแสนห้า พันคนดูนะคะสวัสดีหนึ่งแสนหกนะคะขออีก เจ็ดพัน แชร์นะลูกค้าขาเดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่เลขธูปปู่กันแล้วค่ะ เดี๋ยวจบเพลงนี้หนึ่งไปเลยนะคะ ไม่รอแล้วนะคะลีลาค่ะ แสนสามหมื่นคนแล้วเตรียมพร้อมให้ดีเลยค่ะลูกค้าขา หนึ่งแสนสามหมื่นคนแล้วเตรียมพร้อมให้ดีเลยค่ะรู้เลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันคนใครหาที่ซื้อที่แทงไม่ได้ลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะขออนุญาตเปิดเลยค่ะลูกค้าค่ะ มีขาตั้งกล้องอีกอันไหม เร็ว ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งด้วยนะคะขอหนึ่งนาทีอามขอทูบเก้าดอกเร็วๆลืม อามเร็ว สวัสดีหนึ่งแสนหกหมื่นคนนะคะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาพร้อมกันได้เลยค่ะ โทรบอกบอกลูกพี่หน่อย สวัสดีค่ะเอาเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่น ไปกดโกรธให้เพิ่นเฮ็ดหยัง เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะแม่เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะสวัสดีหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนนะคะ สวัสดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนค่ะลูกค้าขาบอกเลยนะคะงวดนี้นะคะ ปู่ขาขอความเมตตานะคะปู่ขอให้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้มาเลขธูปปู่นะคะหรือมาเลขที่หนูให้ก็ได้นะคะปู่ขาถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยมาเลขธูปปู่หรือเลขที่หนูให้นะคะหนูจะแก้บนโดยการที่จะนำเงิน ห้าแสน บาทนะคะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะและ ส่วนที่สองนะคะหนูจะนำเงินหนึ่งล้านบาทไปซื้อของนะคะแล้วก็นำมาแจกให้กับคนที่อยู่คนที่มาเที่ยวที่หน้าองค์ปู่อีก ห้าแสน บาทส่วนอีก ห้าแสน บาทหนึ่งจะทำแจกให้กับคนที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะและที่สำคัญเลยนะคะหนูจะ หนูจะชวนครูลิต้าเชิญครูลิต้านะคะให้ครูลิต้ามารำถวายปู่นะคะขอความเมตตาปู่นะคะขอให้ลูกเพจหนูนะคะถูกหวยขอให้สมาชิกขอให้กลุ่ม วี ไอ พี แตกแตนเลยค่ะปู่ขาขอให้สมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ขอให้ลูกเพจขอให้คนที่เขาติดตามนะคะให้เขามีโชคให้เขาถูกหวยกับเรานะคะปู่ขาหนูไม่รับเงินทำบุญไม่รับเงินสิ่งใดสักบาทเดียวจากคนที่ถูกเลขเลยหากใครถูกงวดนี้หนูขออย่างเดียวเลยค่ะถ้าคนถูกหวยงวดนี้หนูขออย่างเดียว ขอตู้ปันสุขค่ะแล้วติดป้ายว่าบุญนี้บารมีปู่ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยถูกห้าร้อยทำสิบบาทถูกห้าร้อยไอ้ถูก หนึ่งพัน ทำหนึ่งร้อยตามกำลังเลยนะคะแม่ขาคือหนูขอนะคะขอแบบว่าอยากเห็นตู้บุญนี้บารมีปู่นะคะ สาธุพ่อแม่พี่น้องก็ให้ถือเลขน้ำกันด้วยค่ะ เห็นแล้วเนาะ เลขอีหยังเห็นแล้วเนาะ โอ้งวดนี้กูพรีเซนเตอร์กีรติอีกแล้ว เป็นอีหยังกับกีรติเนาะ อามอามเช็คงานให้หน่อย คือแล้วก็ทำเป็นมากอามเลขาบอกแบบนี้ สวัสดีค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นออกได้เลยนะให้เลขแล้วออกได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะออกได้เลยหนูก็จะยังอยู่กับปู่หนูต่อนะคะหนูก็จะยังนั่งอยู่กับปู่ต่อ <laughs> เพราะว่างวดนี้หนูขอพรปู่ หนึ่งก็จะยังนั่งอยู่กับปู่หนึ่งต่อ แม้ใครจะหนีหนึ่งออกไปหนึ่งก็จะยังนั่งอยู่กับปู่หนึ่ง ลูกค้าใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมานะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมาได้เลยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดหนึ่งมาได้เลยค่ะลูกค้าหนูไม่หนูหนูหนูสบายใจแล้วเพราะว่ากลุ่ม วี ไอ พี ซื้อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ